ข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาล สาม มาตรการ เงิน หนึ่งหมื่น บาทผู้สูงอายุ ค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทนำร่อง สี่ จังหวัด และโครงการ Easy e-Receipt รายละเอียดทั้ง สาม โครงการนี้จะเป็นอย่างไรและคุณสมบัติของผู้ที่จะได้นั้นมีใครบ้าง และ สี่ จังหวัดนำร่องมีจังหวัดไหนกันบ้าง ทั้งหมดนี้ติดตามได้กับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะสวัสดีวันคริสต์มาสค่ะคุณผู้ชม สวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับแอดมินบายดอกหญ้า channel ค่ะ ข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุนะคะ อนุมัติมาแล้วแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เฟส สอง สำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป รับเป็นเงินสดนะคะ โอนผ่านพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนค่ะ และในการประชุมนะคะ เมื่อวานเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะได้มีมติเห็นชอบนะคะ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุเพื่อเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างความเชื่อมั่น และกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยควบคู่ไปกับการบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย และเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพค่ะ โดยให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบางเป็นอันดับแรกนะคะ โดยนายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ระบุว่าการดำเนินโครงการดังกล่าวนะคะ เป็นการขยายผลกลุ่มเป้าหมายเพื่อเพิ่มจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้พิการนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยควบคู่กับการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายและเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพให้แก่กลุ่มเปราะบางนะคะ ให้ครอบคลุมและก็กว้างขวางมากยิ่งขึ้น โดยนะคะ ผู้สูงอายุจะสามารถใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตตามความจำเป็นของตนนะคะ อีกทั้งยังส่งผลต่อการสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจได้นะคะ และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็รวดเร็วค่ะ รวมไปถึงจะช่วยส่งเสริมความอยู่ดีมีสุขของผู้สูงอายุที่ดีขึ้นอย่างรอบด้านนั่นเองค่ะ เช่น สุขภาพอนามัย สภาพความเป็นอยู่ มาตรฐานการดำรงชีวิต ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวและก็ชุมชนนะคะ โดยคุณสมบัตินะคะของผู้ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟส สอง นะคะ กลุ่มเป้าหมายของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐสำเร็จโดยมีสัญชาติไทยและมีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะต้องเกิดก่อนหรือในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด ทั้งนี้นะคะ กลุ่มจำนวนเป้าหมายคาดว่าไม่เกิน สี่ ล้านคนค่ะ โดยคุณสมบัตินะคะ ก็ หนึ่ง นะคะ ไม่เป็นผู้มีรายได้เกินกว่า แปดแสนสี่หมื่น บาทสำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และ สอง นะคะ ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันเกินกว่า ห้าแสน บาท ข้อมูลณวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สาม นะคะ ไม่เป็นผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์หรือในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ณ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ ค่ะ ไม่เป็นผู้ต้องขัง สี่ ประเภทได้แก่ นักโทษเด็ดขาด ผู้ต้องขังระหว่าง ผู้ต้องกักขังและผู้ต้องกักกันตามฐานข้อมูลของกรมราชทัณฑ์ ณ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และ ห้า นะคะไม่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็ผู้พิการที่ผ่านมานั่นเองค่ะ และสำหรับการดำเนินโครงการนะคะ กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางจะเริ่มทยอยจ่ายเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทต่อคน โดยจะเร่งจ่ายนะคะ ครั้งแรกภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านบัญชีพร้อมเพย์นะคะ ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของกลุ่มเป้าหมายนั่นเองค่ะ ในกรณีที่จ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายไม่สำเร็จในครั้งแรกนะคะ จะมีการดำเนินการจ่ายเงินซ้ำนะคะ ให้แก่กลุ่มเป้าหมายดังกล่าวจำนวน สาม ครั้ง ทั้งนี้นะคะเมื่อพ้นกำหนด สาม ครั้งแล้วนะคะ รัฐจะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายนะคะ และถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการนั่นเองค่ะ ยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะ ที่คิดว่าน่าจะเข้าเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ในเฟสสองสำหรับผู้สูงอายุนั้น รีบไปผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะคะและถ้ายังไม่เรียบร้อยจริงๆนะคะ รอบนี้ตกหล่นในรอบหน้าก็ยังมีการโอนซ้ำค่ะ ขอให้รีบผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้รับเงินทันเวลาค่ะ และอย่างไรก็ตามนะคะ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการนั้น ควรตรวจสอบบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะว่าบัญชีนั้นยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือไม่ค่ะ หรือนะคะหากยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็ขอให้ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวบัตรประชาชนเพื่อให้ได้รับสิทธิ์ตามโครงการตามเวลานั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูข่าวดีที่สองกันนะคะ ที่จะเริ่มในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะคะ ก็คือค่าแรงขั้นต่ำนะคะ ที่จะปรับขึ้นเป็น สี่ร้อย บาทนะคะ โดยการประชุมครม.ในวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าที่ประชุมครม.รับทราบตามที่กระทรวงแรงงานนะคะกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามมติคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ โดยได้ปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นนะคะ เพิ่มอัตราวันละ เจ็ ถึงห้าสิบห้า บาท เป็นอัตราวันละ สามร้อยสามสิบเจ็ด บาทถึง สี่ร้อย บาทค่ะ โดยจะกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นวันละ สี่ร้อย บาท ใน สี่ จังหวัด หนึ่ง อำเภอนะคะ ได้แก่จังหวัดภูเก็ต ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดนำร่องค่ะ และจังหวัดอื่นๆจะทยอยปรับตามแผนนะคะ ซึ่งกระทรวงแรงงานนั้นจะชี้แจงในรายละเอียดต่อไปทั้งนี้นะคะ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แอดมินก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับผู้ใช้แรงงานที่อยู่ใน สี่ จังหวัดนี้ด้วยนะคะ ที่ได้ขึ้นค่าแรงเป็น สี่ร้อย บาทค่ะ และโครงการที่สามนะคะ ที่ครม.มีการอนุมัติมาให้ใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็คือโครงการ Easy e-Receipt เป็นการลดหย่อนภาษีนะคะ ได้สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทนั่นเองค่ะโดยในวันนี้นะคะ ในที่ประชุมนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยกับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ เห็นชอบมาตรการ Easy e-Receipt นะคะ สองจุดศูนย์ ซึ่งเป็นการใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการเพื่อนำไปหักและก็ลดหย่อนภาษี โดยปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์เล็กน้อยนะคะ แบ่งเป็นส่วนแรก สามหมื่น บาท เป็นใช้จ่ายในร้านค้าทั่วไป ส่วนที่สอง สองหมื่น บาทใช้กับวิสาหกิจชุมชน ร้านโอท็อป โดยมีกำหนดระยะเวลาโครงการนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ โดยสามารถนำใบกำกับภาษีดังกล่าวไปลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยสินค้านะคะที่ไม่สามารถเข้าร่วมรายการได้นะคะ ก็จะได้แก่สุรา เบียร์ ไวน์ ยาสูบ น้ำมัน ก๊าซ ค่าบริการชาร์จไฟรถ ค่าซื้อรถยนต์ จักรยานยนต์ ค่าประปา ไฟฟ้า ค่าสัญญาณ โทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ต เบี้ยประกัน ค่าบริการนำเที่ยว ค่าที่พักโรงแรม หรือว่าโฮมสเตย์ ซึ่งในครั้งนี้นะคะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงก็คือไม่รวมกลุ่มท่องเที่ยวเอาไว้ด้วยค่ะ โดยจะหารือรายละเอียดกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาว่าจะออกมาตรการเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดการกระตุ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมต่อไปค่ะ และรายละเอียดของมาตรการทั้งหมดนี้ที่แอดมินได้นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ก็เป็นการอนุมัติจากทางครม.เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมดำเนินการได้เลยตามกำหนดการที่แอดมินแจ้งไว้นะคะ จากการประชุมเมื่อวานนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แอดมินก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ กับผู้ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองสำหรับผู้สูงอายุ และผู้ที่ได้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อย บาทใน สี่ จังหวัด หนึ่ง อำเภอนั่นเองค่ะและแอดมินก็ขอกราบขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ หากมีสาระดีๆใหม่ๆ แอดมินจะรีบนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในทันทีค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนและฝากกดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ